มาซื้อทุเรียน
ค่ะ
ร้านน้องแพรวที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
น้องแพรว
ทุเรียนมาจาก
อันนี้ของระนองค่ะ
ของระนองนะคะ
เปลือกบางเนื้อเหลืองแห้งหวานมัน
ของยี่หมอน
หมอนทองใช่ค่ะ
ทอง
รับประกัน
รับประกันเอาเลือกเลือกให้พี่หน่อย
อร่อยเหมือนเดิม
เปลือกบางเนาะ
เปลือกบางจ้ะ
เออ
แต่วันนี้วันนี้ยังไม่สุกนะจ๊ะ
ลูกค้า เอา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 สุกวันนี้มีไหม
สุกวันนี้มีไหมชูเดี๋ยวลองดูให้เดี๋ยวให้น้องดูให้
มีไหมดูซิดูซิ จะให้แกะ ไม่ต้องเอาลูกใหญ่มากก็ได้
จ้ะ
โอ้ยไม่ชอบ
ใหญ่ไป ไม่ชอบทรงแบบนี้
เอาสองโลกว่า
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
เนี่ย อ่าลองดูซิอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้ไหม
สามโล
เดี๋ยวลองดูเนื้อ เดี๋ยวน้องน้องเปิดเนื้อให้ดูก่อน
เออนี่นี่โอ้ยอย่างเงี้ย
จ้ะ
ได้ไหมลูก
เดี๋ยวลองดูก่อน
ลองดูซิ
ได้